สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันพุธ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นำเอาบทอ่านคำชี้แจงโดยอัปราเดติสพระสังฆราชนะครับในหัวข้อบอกการทำพิธีเข้าสุนัตหัวใจท่านเขียนบอกนี้พระเป็นเจ้าประทานกฎหมายพร้อมด้วยเงื่อนไขและบทบัญญัติแก่โมเสส แต่เมื่อไม่มีใครถือตามแล้วก็ทำให้กฎหมายและบทบัญญัติ ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปพระองค์ทรงกระทำพันธสัญญาใหม่ผิดไปจากพันธสัญญาเดิมทั้งทั้งที่ผู้ประทานพันธสัญญาทั้งสองนั้นเป็นองค์เดียวกัน คือพันธสัญญาที่พระองค์ทรงกระทำคนทั้งหลายจะรู้จักเรานับแต่คนเล็กที่สุด จนถึงใหญ่ที่สุดในพันธสัญญานี้ไม่มีการเข้าสุนัตทางเนื้อหนังและไม่เป็นการประทับตราสำหรับประชากรอีกต่อไปพี่น้องที่รักเรารู้ว่าพระเป็นเจ้าทรงตรากฎหมายต่างๆให้แก่ชนทุกยุคต่างๆกันได้ปฏิบัติกันมานานตราบเท่าที่พระองค์ทรงพอพระทัยภายหลังกฎหมายเหล่านั้นก็ล้าสมัยไปและตามคำของข้าสาวกที่ว่าตั้งแต่โบราณกาลพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าคงมีอยู่ในทุกชาติในหมายสำคัญต่างๆยิ่งกว่านั้นพระเป็นเจ้าของเราทรงเป็นองค์ความจริงและบทบัญญัติของพระองค์ได้วางไว้พันธสัญญาทั้งสิ้นได้รับการรับรองและเป็นที่ไว้วางใจตามกาลเวลานั้นๆและผู้ที่ได้รับพิธีเข้าสุนัตในหัวใจก็ถูกรับเข้าสู่ชีวิตและได้รับพิธีเข้าสุนัตครั้งที่สองซึ่งผิดจากพิธีล้างที่แม่น้ำจอร์แดนแต่เป็นน้ำแห่งศีลล้างบาปซึ่งยกบาปทั้งสิ้น โยชัวบุตรของนูนได้รื้อฟื้นพิธีเข้าสุนัตของประชากรด้วยมีดที่ทำด้วยหิน ขณะที่ท่านข้ามแม่น้ำจอร์แดนพร้อมกับชาวอิสราเอลพระเยซูเจ้าผู้ไถ่ของเราได้ทรงรื้อฟื้นพิธีเข้าสุนัตในหัวใจสำหรับนานาชาติที่เชื่อในพระองค์โดยทรงชำระล้างด้วยศีลล้างบาป และทำพิธีเข้าสุนัตด้วยดาบแห่งพระวาจาของพระองค์ซึ่งคมยิ่งกว่าดาบสองคม โยชัวบุตรของนูน ได้นำประชากรข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาส่วนพระเยซูเจ้าทรงสัญญาทรงสัญญาดินแดน แห่งผู้มีชีวิตแก่ทุกคนที่ข้ามแม่น้ำจอร์แดนที่แท้จริงได้เชื่อในพระองค์และได้รับพิธีเข้าสุนัตในหัวใจเป็นบุญแก่บุคคลที่เข้ารับพิธีเข้าสุนัตในหัวใจและได้บังเกิดใหม่ด้วยน้ำโดยการรับพิธีเข้าสุนัตครั้งที่สองพวกเขาจะได้รับมรดกร่วมกับอับราฮัมซึ่งเป็นผู้นำที่ซื่อสัตย์และเป็นบิดาของนานาชาติเพราะความเชื่อของท่านท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ชอบธรรมพี่น้องครับวันนี้ก็ท่านอัปไรติสพระสังฆราชก็ได้พูดถึงเรื่องพระธรรมเก่าพระธรรมใหม่นั่นเองนะครับกฎหมายของโมเสสนั่นก็คือว่าพระธรรมเก่านะครับก็มีพันธสัญญามีอะไรต่างๆมี กฎระเบียบต่างๆที่จะต้องปฏิบัตินะครับแต่เมื่อกาลสมัยผ่านไปเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาเป็นพิธีใหม่ละในนี้ของว่าว่าเป็นการเข้าสุนัตในหัวใจหมายว่าเป็นพิธีการใหม่และไม่ใช่การพิธีเข้าสุนัตแบบตามธรรมชาติตามสิ่งที่เคยปฏิบัติอีกต่อไปแต่ว่าเข้าสุนัตในหัวใจหมายความว่าจะต้องมีความเชื่อมีความวางใจและปฏิบัติตน ตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนที่พระองค์ทรงบอก น้ำ ในแม่น้ำจอร์แดนนั้น ก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็นน้ำล้างบาป คนที่รับศีลล้างบาปจะได้รับการชำระล้างเพราะนั้นก็พระเยซูเจ้ามาแล้วผมก็ตั้งศีลล้างบาปตั้งวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆที่จะช่วยให้มนุษย์นั้นได้รับความรอดพ้น มนุษย์จะได้รับความบรรเทารับความรักและรับพระเมตตาจากพระองค์นั่นคือสิ่งที่ทุกคนได้รับนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่เราจะคิดถึงชีวิตของเราที่เราต้องเจริญชีวิตไปในพันธสัญญาใหม่ดังนั้นเองพี่น้องในพระศาสนาจักรแม้กระทั่งเราคิดในพระธรรมใหม่ใน สองพัน กว่าปีมาเนี่ยเราก็มีพระสังคายนา มีการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆที่พระศาสนาจักรกำหนดไว้ก็โดยมนุษย์นะโดยถ้าเป็นหลักเป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าตั้งก็เป็นกฎเป็นแก่นนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าพิธีกรรมพิธีอะไรต่างๆก็เปลี่ยนแปลงสมัยก่อนเราก็ร่วมพิธีถวายบูชาพระสงฆ์หันหน้าเข้าไปพระแท่นหันหลังให้สัปบุรุษปัจจุบันก็หันหน้ามาพบกันแล้วก็ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันชุมนุมตอบรับและอื่นๆก็มีขับร้องเป็นภาษาท้องถิ่นเป็นการปฏิบัติแบบท้องถิ่นด้วยการคำนับ บางบางก็การไหว้การคุกเข่าการรับศีลก็มีการปรับเปลี่ยนไปเมื่อก่อนก็ต้องรับศีลด้วยปากก็คือต้องพระสงฆ์จะส่งให้แล้วเราก็ รับศีลด้วยปากก็คืออ้าปากแลบลิ้นแล้วก็พระสงฆ์จะใส่แต่ว่าปัจจุบันก็ รับศีลด้วยมือนะครับแล้วก็และอื่นๆก็ยังมีการเปลี่ยน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องกฎเกณฑ์ภายนอกแต่ว่าอย่างไรก็ตามความเชื่อ ความจริงและความเลื่อมใสศรัทธาในพระเป็นเจ้ายังคงอยู่และยังเป็นแก่น สิ่งที่เราต้องปฏิบัตินะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนคำภาวนาแม้ภาษาไทยของเราเองเนี่ยใช่ไหมก็ บทภาวนาก็ถูกปรับเปลี่ยนจะเป็นบทข้าแต่พระบิดาบทวันทาบทสริ เพิ่งมีหรือว่าบทภาวนาบางบทก็มีการเปลี่ยนปรับปรุงให้กับเข้ายุคเข้าสมัยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่าแก่นก็คือการนมัสการสรรเสริญรักและ ปฏิบัติจิตศรัทธาต่อพระเป็นเจ้าด้วยหัวจิตหัวใจนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดเทอญ